บายบายดิบายบายทำปากหมูดิ
แล้วข้าวหมากเรากินเป็นไหม
อู้
โจ๊ก
ขา
ข้าวหมากกินเป็นไหม
ไม่เป็นแม่เหม็น
แล้วไป
บายบายดิบายบายยักคิ้วสิยักคิ้ว
ดีที่ซื้อมาให้
ยักคิ้วยักคิ้วลูกยักคิ้ว ยักคิ้วยุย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 
นมลูก
ไอ้ใครก็ไม่รู้หน้าตาเหมือนเราเลย
ในโลตัส
ทำปากหมูให้เขาดูดิอู้
เมื่อเช้ายังบอก
ทำเสียงจิ้งจกด้วย
ตอนนี้จะซื้อนมให้ลูกแล้วแม่ว่าจะ
จิ้งจกอยู่ไหนลูกจิ้งจก
ข้าวนมเยอะ
ไหนทำเสียงจิ้งจกดิ ทำปากหมูโชว์ตัวใหญ่เลยเว้ย ทำปากหมู บอกแม่ดิแม่ดูใครนี่แม่ดูใคร
เอ๊ะใครอ่ะ
ทำปากหมู
ยาคิ้วยาคิ้วยาคิ้วยังไง
เปิดไฟหน่อยมืดที่ปิดเลย
ยาคิ้วยังไง
ยักคิ้วดิ <laughs> เออสว่างขึ้นแล้ว
อย่าไปมองหลุดเดี๋ยวเสียสายตา
โอ้
ยาคิ้วยาคิ้ว
ยักคิ้ว ทำไมปากหมูสับสน
ยาคิ้ว นะนะโมตาหวานลูก
ไหนตาหวานทำไงโอ้โห หวานที่สุดในรอบเลย
อุ๊ยนะโมครับอาย
ไหนอายคะ
อาย
เอ้ย กำลังใจทำทำหลายท่า ทำหลายทำหลายท่า
อายโอ้โหจุ๊บอีกแล้วอือหือ
จุบอีกแล้ว จุ๊บตัวเองหลงลูกเกินไปหรือเปล่า
ดูทำปากปากยืดเลย
อืม คนอะไร ชอบชอบ เอาปากหมูเข้าไป
ตาหมู
ปากหมูอู้ ยักคิ้วป้ายังไม่เห็นใครยักคิ้วเลย โมยังไม่ยักคิ้วเลย
โมครับยาคิ้วยังลูก
ยักคิ้วสิ
เออเออเออ
เยอะ มีอะไรมีอะไรแปลกๆมีอะไรแปลก
ตาหวานตาหวาน
ตาหวานทำไงจ๊ะ
ตาจุ๊บ
จุ๊บ น้ำโมจุ๊บอยู่นั่นแหละ
ตาหวานตาหวานทำไงตาหวาน
มองไม่เห็นจะจุ๊บแต่มองไม่เห็นหน้าตัวเอง <laughs> ปิดกล้องอยู่ เออสุดยอดจริงๆเลยทำไมต้องจุ๊บเข้าไปด้วยเนี่ย
หนูชอบอ่ะ
อะจุ๊บ
ป้ามา
เขาอายนะตัวเองจุ๊บเขาอยู่ได้ เย้ เย้ อ่ะปิด พักก่อน